ที่ฉันพูดมันผิดตรงไหนเหรอ ฉันไม่อยากเอาหน้าตาอันสาสวยของฉัน มาเสียเวลากับน้องชายที่ตาบอดของคุณหรอก
โอ๊ยดูนั่นสิเครื่องบินน่ะ
ของใครอ่ะ
พี่ใหญ่มาแล้ว วันนี้ ถ้าใครยอมแต่งงานกับน้องชายผม ผมจะแถมเงินให้อีกห้าล้านบาท
ห้าล้าน
ห้าล้าน
ตาเป็นอะไรเนี่ย
ดูก็รู้ว่าเป็นคนตาบอดอะ ถึงว่า จะแถมเงินให้ตั้งห้าล้าน
น้องชายคุณตาบอดแบบเนี้ย แถมให้สิบล้านฉันก็ไม่อยากได้หรอก ฉันไม่อยากเสียเวลามานั่งดูแลคนตาบอดแบบนี้หรอก
คุณก็รู้จักครอบครัวผมมาหลายปีแล้วนะ ตอนนี้ น้องชายของผมเป็นแบบนี้ ถ้าคุณไม่ต้องการ ก็ไม่เห็นต้องมาพูดจาแบบนี้ใส่น้องชายของผมเลยนี่
ที่ฉันพูดมันผิดตรงไหนเหรอ ฉันไม่อยากเอาหน้าตาอันสาสวยของฉัน มาเสียเวลากับน้องชายที่ตาบอดของคุณหรอก
นี่คุณ
พี่ก็พูดแรงไปนะ
ใช่พูดจาไม่น่าฟังเลย
เออ เอาแบบนี้ไหมคะ จะว่าไปคุณก็ หน้าตาใช้ได้เลยนะ ฉันว่าคุณเหมาะสมกับฉันมากกว่า คุณ
อย่ามาแตะต้องตัวผมนะ แล้ว คุณล่ะครับ
ฉันยินดีค่ะ ไม่ว่าน้องชายคุณจะเป็นยังไง ฉันก็ยินดีจะดูแลเขาค่ะ ในบัตรนี้เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของฉัน ฉันหวังว่ามันจะพอสำหรับการดูแลคุณได้
นี่เธอ โง่จริงหรือแกล้งโง่กันเนี่ยเห็นเห็นอยู่ว่าเขาตาบอดก็ยังจะเอา แถมจะเอาเงินเก็บตัวเอง มาให้เขาอีก โอ้
โง่จริงเลย
นี่พวกคุณ คุณชอบผมจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันชอบคุณจริงๆ ไม่ว่าในอนาคตตาของคุณจะสามารถรักษาได้หรือไม่ได้ ฉันก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ คุณเก็บบัตรนี้ไว้นะ ฉันจะทำให้ทุกช่วงชีวิตของคุณมีความสุขที่สุดค่ะ
โอ๊ย ดูนั่นสิ เครื่องบินน่ะ
ของใครอ่ะ
พี่ใหญ่มาแล้ว
โจน้องรักของพี่ พี่ได้ซื้อเครื่องบินส่วนตัว ราคาก็ประมาณสามร้อยล้าน เพื่อเป็นของขวัญ ให้น้องชายสุดที่รักของพี่
อะไรนะ เครื่องบินส่วนตัว
และพี่ก็ได้ซื้อบ้านพร้อมที่ดิน สิบไร่ เพื่อเป็นเรือนหอ และ รถอีกคันหนึ่ง
ขอบคุณมากนะครับพี่ยง ขอบคุณพี่ยงมากนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดี วันนี้ ผมได้คำตอบจากการพิสูจน์ลองใจจากผู้หญิงที่ผมรักแล้วครับ
ฉันชอบคุณจริงๆนะคะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันขอดูแลคุณนะ
โจ เปิดตาได้ละ
ที่รักคะ เออจริงๆแล้วอ่ะฉันรักคุณมากเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ ฉันก็แค่ล้อเล่นนิดหน่อยเองนะคะ ผู้หญิงคนเนี้ย ไม่มีอะไรเหมาะสมกับคุณเลย จริงไหมคะพี่
ปล่อยมือน้องชายของผมเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงอย่างคุณอ่ะ มันไม่เหมาะสมกับน้องชายของผมหรอก จำไว้นะ ถ้ายังทำตัวเองไม่ดีพอ ก็อย่าไปเที่ยวดูถูกคนอื่น อย่าตัดสินคนอื่นแค่ภายนอก เพราะคนเราเขาวัดกันที่จิตใจ ไป เราไปกันเถอะ
<laughs>